ขออภัยเพิ่งมานะครับรางหนึ่งก็เป็นหนึ่งหนึ่งสอง นะครับวันนี้เอาสตอมสี่สองสองสี่มาทางขบวน นะครับ รถใกล้ออกและอีกหนึ่งนาที เพิ่งมาโทษที มัวแต่ไปทำรถ ขออภัยกล้องเบลอร์นะครับ <coughs> เอาสตอมสี่สองสองสี่นะครับวันนี้มาทำขบวนหนึ่งหนึ่งสอง นะครับก็ขออภัยที่เพิ่งมานะครับ วันนี้หนึ่งหนึ่งก็ล่าช้าพอๆกับขบวนเจ็ด ล่าช้าพอๆกัน โอเคออกนะฮะหนึ่งหนึ่งสอง รถสามารถออกก่อนได้หนึ่งนาทีนะครับไม่ผิด ข้างๆผมก็เป็นศาลเจ้าชั่วคราวที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เพื่อที่จะเตรียมงานในงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง นะครับงานจะเริ่มวันที่เจ็ดถึงสิบสองธันวา นะครับจะแห่วันเสาร์ที่เก้าธันวา
จากสถานีกลางกรุงเทพชุมแสงไปถึงสถานีกลางเมืองรถเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง
นะครับ อัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงแห่รอบตลาด
ส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยรับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
นะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย นะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถา
ออกนะฮะหนึ่งหนึ่งสอง
นี
เอาสตอมสี่สองสองสี่นะครับวันนี้
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
บางคนก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งสองเหมือนรถธรรมดา นะครับก็คือรถเร็วในคราบรถธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ผมก็จะเรียกว่ารถเร็วหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่รับสารกับขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย